สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับ Chahappy Channel ค่ะ วันนี้นะคะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเจอของดีมาค่ะโคคาโคล่ารุ่น Limited โอลิมปิก 2020 ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะซื้อ 3 แถม 1 ราคา 520 เยนค่ะ ตามด้วยแก้วนะคะอีก 1 ใบนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวชาจะพาเพื่อนๆไปชิมกันดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงไปเลยค่ะ มาค่ะ เรียบร้อย ชื่นใจ อร่อยมาก แนะนำเลยนะคะ อย่างน้อยมีติดบ้านไว้นะคะ กับแก้ว 2020 ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อนๆ สำหรับชาก็จบเพียงแค่นี้นะคะ กับของ Limited สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ